ก5 นาทีให้โยมเบียร์พูดกับโยมในประเทศอังกฤษนะ วิธีวางใจ
ได้ครับ ก็การวางใจเป็นกลางพระพุทธเจ้าสอนก็คือให้เราเนี่ยมีสติรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ การเป็นกลางดีที่สุดคือการรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ในขณะที่เรากำลังรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ในขณะนั้นแหละใจเรากำลังเป็นกลางด้วยการอยู่ที่สติปัฏฐานสี่ คำว่ากลางเนี่ยก็คือมัชฌิมาปฏิปทาคือหลักการเดินของสายกลางเพราะฉะนั้นถ้าสายกลางคือกลับมาที่ปัจจุบันปัจจุบันทำไมถึงเป็นตรงกลางเพราะอดีตเนี่ยมันคือย้อนหลังอนาคตเนี่ยมันคือเดินหน้าดังนั้นตรงกลางก็คือปัจจุบันขณะเนี่ยคือตรงกลางเราไม่ไปหวนหาไปคาดหวังอยู่ในอนาคตแล้วก็ไม่ไปโหยหาอยู่กับอดีตที่ผ่านมามันจบไปแล้วการไปอยู่กับอดีตไม่สามารถแก้ไขในปัจจุบันได้และการไปอยู่ในอนาคตก็ไม่สามารถแก้ไขในปัจจุบันได้แต่การแก้ไขปัจจุบันเนี่ยจะสามารถแก้ไขในผลของอนาคตก็ได้จะสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยไม่มีปัญหาในอดีตก็ได้เพราะอดีตมันจบไปแล้วแต่การแก้ไขปัจจุบันจึงพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเนี่ยคือกลางดังนั้นการฝึกเบื้องต้นของการวางใจเป็นกลางดีที่สุดคือการระลึกรู้ตัวให้ได้มีสติคือระลึกได้แล้วมีสัมปชัญญะในการรู้ตัวต่อไปในการใช้ชีวิตจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนเนี่ยให้พิจารณาไปตามความเป็นจริงว่าเราต้องรู้ตัวอยู่ในปัจจุบันขณะเมื่อเรามีสติสัมปชัญญะระลึกรู้ตัวได้ดีๆแล้วเนี่ยสมาธิเราก็จะตั้งมั่นได้การอิ่มอยู่ในอารมณ์อันเดียวการโฟกัสอยู่กับจุดจุดเดียวเช่นเรากำลังโฟกัสอยู่กับการทำงานเราก็จะรู้แค่การทำงานเราโฟกัสกับการพูดคุยก็จะรู้อยู่กับการพูดคุยเราจะโฟกัสอยู่กับตัวเองเราก็รู้อยู่กับแค่ตัวเอง ดังนั้นถ้าเราสามารถโฟกัสจุดนี้ได้เนี่ยใจเราจะเป็นกลางใจเราจะมีความสุขมากขึ้นเพราะอะไรเพราะเราสงบพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าความสุขใดในโลกเนี่ยเสมอด้วยความสงบเนี่ยไม่มีเลยดังนั้นความสงบในปัจจุบันขณะเนี่ยจึงเป็นความสุขที่สุดในปัจจุบันขณะและเป็นความสุขที่สุดในชีวิตของเราดังนั้นถ้าเราสามารถวางใจเป็นกลางด้วยการเอาสติกลับมาตั้งอยู่กับปัจจุบันไม่ต้องไปสนใจคนอื่นไม่ต้องไปสนใจเรื่องชาวบ้านสนใจแค่เรื่องตัวเองว่าเราจะมีความสุขตรงหน้าเฉพาะหน้าตอนนี้เดี๋ยวนี้ปัจจุบันขณะนี้เราจะมีความสุขด้วยการทำอะไรดีที่สุดในปัจจุบันด้วยการกลับมารู้อยู่กับปัจจุบันคือการรู้ลมหายใจเข้าและการรู้ลมหายใจออกของตัวเองเพื่อไม่ให้หลุดไปคิดอย่างอื่นไม่ไหลไปในอนาคตไม่หลุดไปในอดีตแต่อยู่กับปัจจุบันรู้อยู่ตรงนี้เมื่อเรารู้ตรงนี้ดีพร้อมแล้วให้เราพิจารณาตามความเป็นจริงว่า ทุกอย่างมันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดาเราจะไปยึดมั่นถือมั่นว่าให้มันไปตามไปเป็นไปตามความพอใจของเรานั้นมันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เราอย่าเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้สิ่งนั้นว่าเป็นของเราเราอย่าเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าคนนั้นคนนี้ต้องเป็นแบบเราเราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าสังคมประเทศชาติบ้านเมืองจะต้องเป็นไปตามความพอใจที่เราต้องการมันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ถ้าเราบอกว่าทุกคนในโลกเนี่ยจะต้อง เปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปตามความต้องการของแต่ละคนคำถามคือประชากรในโลกมี 7,000 8,000 ล้านคนถ้าโลกจะต้องเปลี่ยนแปลงตามความเห็นของคน 7,000 8,000 ล้านคนเนี่ยมันคำถามคือเราจะเอาความเห็นของใครเป็นหลักเป็นเกณฑ์ดังนั้นมันจึงไม่สามารถเอาตามความพอใจของเราได้เราเดินชีวิตเนี่ยไม่ใช่ตามความพอใจของตนแต่เราดำเนินชีวิตโดยอะไรอยู่ภายใต้ของกฎแห่งอิทัปปัจจยตาเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นได้ดังนั้นทุกอย่างเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเกิดขึ้นได้มันต้องมีเหตุในการเกิดขึ้นของธรรมแล้วเวลามันจะเสื่อมลงไปได้มันก็เสื่อมไปโดยแต่เหตุเหมือนกันดังนั้นถ้าเราเข้าใจหลักเหตุหลักผลตรงนี้ยอมรับตามความเป็นจริงว่าโลกมันเป็นแบบนี้คนมันเป็นแบบนี้ชีวิตมันเป็นแบบนี้ทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมเราแค่สร้างเหตุปัจจัยในการเจริญอานาปานสติหรือเจริญสติอยู่กับปัจจุบันขณะยอมรับตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างมันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเสื่อมสลายแต่ทำลายไปเป็นธรรมดาเราจะไปยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนั้นสิ่งนู้นต้องเป็นไปตามความพอใจของเราไปเพื่ออะไรแล้วเรากลับมาน้อมที่หาตัวโอปนยิโกน้อมเข้ามาใส่ตัวเองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแม้แต่ตัวเราเองก็ไม่มีดังนั้นเราอย่าไปมีอัตตาตัวตนตัวกูของกูอย่าไปมีอัตตาตัวตนมานะทิฏฐิว่ามันต้องเป็นไปตามความพอใจของเราเท่านั้นให้เรามีสติรู้อยู่กับปัจจุบันขณะว่าสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรเลยที่เป็นของเรามีแต่เราเข้าไปยึดว่าไอ้สิ่งนั้นเป็นของเราเมื่อไอ้สิ่งนี้จะเสื่อมมันก็เลยนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนแก่ใจเราเพราะมันจะเสื่อมแต่เราไม่ยอมให้มันเสื่อมดังนั้นถ้าเราเข้าไปยึดในสิ่งใดแล้วไม่ยอมให้สิ่งนั้นมันเสื่อมออกจากเราไปเช่นเศรษฐกิจมันเสื่อมจากเราไปชีวิตมันเสื่อมจากเราไปคนจากเราไปเราไม่ยอมให้เขาไปจากเราเราก็จะเกิดความทุกข์ร้อนจากใจเราเองดังนั้นความทุกข์แก้ที่ใจเกิดตรงไหนแก้ตรงนั้นทำอันเกิดแต่เหตุดับไปได้ก็เพราะเหตุดังนั้นต้นเหตุเกิดตรงไหนกลับไปแก้ได้ตรงนั้นต้นเหตุของเราคือเราไม่พอใจอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามความพอใจดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรากลับไปแก้ที่ต้นเหตุคือตัณหาคือความอยากอย่าไปอยากให้มันเป็นไปตามความพอใจเราถ้าดับตัณหาได้พระพุทธเจ้าจึงบอกเพราะมีความจางคายดับไปโดยไม่เหลือแห่งตัณหานั้นเทียวคือความอยากจึงมีความดับแห่งอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นจึงเกิดขึ้นไม่ได้เมื่อไม่มีความยึดมั่นถือมั่นภพคือกระบวนการความคิดมีเจตนาเข้าไปเกี่ยวข้องมันก็จะดับไปชาติชรามรณะความเศร้าโศกเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลก็จะดับพร้อมไปด้วยดังนั้นกลับไปแก้ที่ต้นเหตุคือตัณหาความอยากอย่าไปอยากวางใจเป็นกลางอยู่เฉยๆสงบยิ่งกว่าปัจจุบันยอมรับตามความเป็นจริงตัณหาไม่เกิดขึ้น พอประมาณในความพอใจแล้วเราจะมีความสุขอย่างยิ่ง
สาธุเลยนะก็เหมือนพระสอนแล้วมาก็สอนอยู่แล้วเรื่องปัจจุบันคือญาติโยมทั้งหลายนะโยมเนี่ยจะไป ปรับสภาพแวดล้อมให้เข้ากับใจตนเอง จึงพาใจตนเองนะให้เข้ากับสภาวะแวดล้อมให้ได้ไม่ว่าเราไปอยู่ในสภาวะประเทศนั้นมีสภาวะสงครามอากาศหนาวหิมะตก มืดไวเนี่ยก็คือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยถ้าเรามีสติมากเนี่ยพระเจ้าทรงสรรเสริญการเจริญสติดีเพียงฝ่ายเดียวเลยถ้าเกิดว่าเรามี สมาธิอาจจะเป็นคนเกียจคร้านนะมีปัญญามากก็จะฟุ้งซ่าน นะมีความเพียรก็จะเหนื่อยเมื่อยล้านะถ้ามีสติดีเนี่ยดีอยู่เพียงฝ่ายเดียวอินทรีย์ทั้งห้าพระเจ้าทรงสรรเสริญในการเจริญสติดังนั้นที่โยมเบียร์พูดก็ถูกต้องนะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับญาติโยมทั้งหลายที่เข้ามาฟังธรรมอุตคน คอมเมนต์มาไม่เห็นใครมาขอหวยเลยเนี่ยแสดงว่าโยมเบียร์ให้หวยแม่นยังไงเขียนเยอะจังเลยเนี่ย <laughs> เป็น ไม่เคยเจอนะมาเทศไม่เคยมีของหวย <laughs> พิมพ์มีแต่เลขหวยนะโยมเอาให้ความพ้นทุกข์โยมหวยเนี่ยเป็นอบายมุขไม่ควรทำโยมนะเอาเงินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินดีกว่าได้แน่นอนนะ หวังที่สิ่งที่มียินดีที่สิ่งที่ได้นะโยมนะก็ขออนุโมทนาบุญกับโยมเบียร์นะที่เข้ามาเสวนาธรรมวันนี้นะก็ขออนุโมทนาบุญในอนาคตอาจจะมาเยี่ยม ที่วัดป่าพุทธารามนะอาตมาก็เดินทางกลับเมืองไทยวันที่1ก็ขอให้โยมมีความตั้งใจนะสืบทอดศาสนาพุทธสืบต่อไปวางรากฐานไว้อย่างดีนะก็เจอครูบาอาจารย์ที่ดีเช่นหลวงปู่อินทวายซึ่งเป็นพระป่านะก็ให้ เจริญสติก็เราให้มากขอให้โยมนั้นนะมีดวงตาเห็นธรรมจนถึงพ้นจากความทุกข์นะสาธุ
สาธุครับอนุโมทนาครับกราบนมัสการครับ
เจริญพรงั้นเรามาขอจบปิดรายการเท่านี้เลยเนาะ สาธุ